ชีวิตวัยไม้ใกล้ฝั่ง เอ อนันต์ อยู่ป่าสวน วัย ห้าสิบเก้า ถือเป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ อนันต์ บุนนาค หลังทำฝันของตัวเองให้เป็นจริง ด้วยการเพาะกล้วยไม้แล้วนำคืนกลับสู่ป่า ณ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเอ อนันต์ บุนนาค ได้ตัดสินใจสร้างบ้านสวนหลังงามอยู่ที่ต่างจังหวัด จากความชอบเรื่องกล้วยไม้สู่การเป็นนักอนุรักษ์เต็มตัว ทุ่มเทด้วยหัวใจเปลี่ยนพื้นที่บ้านสวนหลายไร่เป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ และใช้ชีวิตเรียบง่ายสุขสงบ เมื่อมีเวลาว่าง เอ อนันต์ บุนนาค ก็มักจะกลับไปเยี่ยมเยือนและหมกตัวอยู่ที่แห่งนี้ตลอด รวมไปถึงกำลังใจสำคัญของเอ อนันต์ บุนนาค นั่นคืออ้น ศรีพันธ์ ศรีภรรยาที่ครองรักกันมายาวนานสิบกว่าปี ทางด้านภรรยาอ้น ศรีพันธ์ ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ แม้จะต้องอยู่ห่างกับสามี นานๆทีได้กลับบ้านที่เพชรบูรณ์ แต่เจ้าตัวก็มักจะโพสต์รูปและคอมเมนต์ให้กำลังใจลุงเออยู่เสมอ และด้วยช่วงอายุที่มากขึ้นแล้วนั้น อ้นเอ ก็เลือกแล้วว่าจะไม่มีทายาทด้วยกัน และก็มีหลานชายตัวน้อยมาเติมเต็มชีวิตครอบครัว นั่นคือน้องอาทิ ซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆ โดยเกิดจากดีเจอาร์ตมารุต น้องชายแท้ๆของอ้นศรีพันธ์นั่นเอง และจากหลายๆภาพที่ออกมาให้เห็นในทุกโมเมนต์ เรียกว่าจะมีของลุงเอกับอาทิหลานชายบ่อยหน่อย เพราะป้าอ้นเป็นคนถ่ายนั่นเอง หากวันไหนว่าง ลุงเอจะช่วยเลี้ยงหลานทั้งอุ้มเล่นพาเดินเล่น จนบางครั้งหลานหลับไปบนอกของลุงก็มีให้เห็นมาแล้ว เรียกได้ว่าหลานชายตัวน้อยอย่างน้องอาทิจะเป็นขวัญใจและเป็นที่รักของลุงเอป้าอ้น เอามากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านชีวิตครอบครัวของเออนันต์บุนนาค ก่อนจะมาแต่งอยู่กินกับอ้นศรีพันธ์นั้น ฝ่ายชายเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว โดยเออนันต์บุนนาคใช้ชีวิตอยู่กินกับแทมมี่แอนชูศรี อดีตดาราเก่า โดยมีทายาทด้วยกันทั้งหมด สาม คน ก่อนจะแยกทางกัน และเออนันต์บุนนาคก็มาแต่งงานกับอ้นศรีพันธ์นั่นเอง